นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังฆโห เอตัมมังคารมุตตมันติ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้เสด็จดับขันธ์ ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ กราบขอโอกาส หลวงพ่อพระครูสุวรรณโพธวิรักษ์ เจ้าวาดวัดบ้านอีเซเจ้าคณะตำบลอีเซ ท่านพระอาจารย์สายันสุภัทโท ท่านพระอาจารย์พระไพดีกาจีรวัฒน์สุธีโร เจ้าวาดวัดบ้านแก่น ท่านครูบาอาจารย์ผู้ทรงความรู้พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในบุญกุศลคุณงามความดี ในการประพฤติปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของคนไทยวิถีพุทธ จงเกิดจงมีกับท่านสุวรรณโสดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน พี่น้องพุทธบริษัทเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย อุปทายกอุปทายิกาวัดบ้านแก่น โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนมาณโอกาสนี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอ อนุโมทนาสาธุ ชื่นชมยินดีในบุญที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน โดยเฉพาะบุญมหาสังฆทาน ในเช้าของวันนี้นะ วัดบ้านแก่นของเรา วันนี้เราท่านทั้งหลายมาสร้างความเป็นมงคลให้กับชีวิต พุทธเจ้าตรัส ในมงคลทั้ง38ประการ ทานันจะ ธัมมจริยาจะ ญาตกานันจะสังฆโห เจริญพรได้วางมือลง ทานันจะก็คือการให้ทาน วันนี้เราท่านทั้งหลายก็คงตั้งใจมาให้เนาะ ถ้าเรามาให้เนี่ยมันเบา ถ้าเรามาเอานี่มันหนัก โยมก็ดูเอาเถอะ ยิ่งเราให้มันก็ยิ่งเบา ยิ่งเราเอามันก็ยิ่งหนัก วันนี้เราได้ตั้งใจมาให้แล้ว ก็อยากให้เราท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจให้ครบ ทั้งสามวาระ ก่อนให้ก็ให้เรามีความเข้าใจ ท่านบอกว่า ปุญญะเมวะโสติเกยะ อายะตักขังสุขินทริยัง ทานันจะสมจริยันจะ เมตตาจิตตัญจะภาวะเย เมื่อเราปรารถนาบุญ พึงกระทำการศึกษาเรื่องบุญนั้นให้ดีๆ พึงเลือกทำบุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไร ด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษากายวาจาให้เป็นปกติ สม่ำเสมอ มีความประพฤติที่ดีงาม สุดท้ายก็คือการวางจิตวางใจให้ประกอบไปด้วยความเมตตา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างความเป็นมงคลด้วยการให้ การให้นอกจากการให้วัตถุทาน เป็นข้าวเป็นน้ำเป็นโภชนะอาหาร เป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ต่อวัดวาอาวาส โดยเฉพาะวัดบ้านแก่นของเรา เรายังมาให้อภัยกัน การให้วัตถุทานเป็นการ ให้ความโลภ ให้ความตระหนี่ แต่การให้อภัยทานเป็นการให้ความโกรธ ให้เราท่านทั้งหลายมองคนอื่น ด้วยการให้อภัย แต่ให้มองตนเองด้วยการแก้ไข วันนี้เราอยู่กันจำนวนมาก พี่น้อง ในชุมชนอีเซก็ดีในชุมชนใกล้เคียง บางทีเราอาจจะมีความเข้าใจที่แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราดูตนเองมากๆให้มองตนเองเพื่อที่จะแก้ไข แล้วก็ให้มองคนอื่นเพื่อที่จะให้อภัย โดยเฉพาะบุญสังฆทาน จำนวนคนก็เยอะจำนวนคนก็มาก ถ้าเราตั้งใจมาให้แล้วการให้ที่เป็นมหามงคลก็คือ ให้ทั้งความโลภแล้วก็ให้ทั้งความโกรธ วันนี้ทางคณะสงฆ์ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็ให้เหมือนกัน ท่านให้ธรรมทาน ท่านให้ธรรมะเป็นทาน มีเทวดาไปทูลถามพุทธเจ้า การให้อะไรชื่อว่าให้อะไร เทวดา อยากรู้ว่าการให้อะไรชื่อว่าให้อะไร ให้อะไรชื่อว่าให้กำลัง ให้อะไรชื่อว่าให้วรรณะ ให้อะไรชื่อว่าให้ความสุข ให้อะไรชื่อว่าให้ทุกอย่าง พุทธเจ้าตรัสไปว่าการให้ข้าวน้ำโภชนะอาหารชื่อว่าให้กำลัง การให้เครื่องนุ่งห่มชื่อว่าให้วรรณะ การให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ส่วนการให้ที่อยู่ที่อาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่าง แต่การที่มีผู้พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้อมตะ ให้อมฤตธรรม เหมือนวันนี้หลวงพ่อพระครูสุวรรณโพธาภิรักษ์ ท่านพระอาจารย์จิรวัฒน์สุธีโรของเรา ท่านก็ให้ธรรมะเป็นทาน อาศัยที่โยมมาประชุมกันมากๆทำอย่างไรโยมจะได้ประโยชน์ นิมนต์ครูบาอาจารย์มาปรารภธรรม อย่างน้อยๆเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจว่า เรามาประชุมกันเพื่ออะไร ตอกย้ำว่าวันนี้เรามาให้ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรทานัญจะ ธรรมจริยาจะนอกจากนั้นมาประพฤติธรรมด้วย สมาทานศีล รักษาความเป็นปกติของมนุษย์ที่ควรจะเป็น มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจ รักกันสามัคคีกันละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ฟังธรรม สงสารกัน แก้ไขตนเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นการประพฤติปฏิบัติธรรม ตามด้วยญาตกานันจะสังคโห การอนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติ ถ้าจะว่าไปวันนี้เรามาสงเคราะห์ อาหารนี่ มันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงกาย แต่วัฒนธรรมประเพณี ธรรมะของพุทธเจ้า เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ อาตมาพูดบ่อยว่าคนเราถ้าใจดีแล้ว สังคมก็ดี ชุมชนก็ดี แผ่นดินเกิดก็ดี ชาติพระพุทธศาสนาก็ดี เพราะฉะนั้นถือโอกาสนี้สงเคราะห์กัน เอาธรรมะของพุทธเจ้ามาหล่อเลี้ยง จิตวิญญาณของเรา ให้มันสูงขึ้น สูงขึ้น มันก็เริ่มจากการให้ทาน การน้อมถวายทาน ทีนี้เราทำความเข้าใจว่าสังฆทานคือ สิ่งที่เราน้อมถวายแด่หมู่สงฆ์ โดยไม่จำเพาะเจาะจง เราศึกษาแล้วทำความเข้าใจแล้ว ทีนี้เราเลือกทำ โดยมีความสุขเป็นกำไร ทำบุญความทุกข์เป็นกำไรก็มี บางทีทำแล้วทุกข์ทีหลัง ทำแล้วเสียใจทีหลังทำแล้วเสียดายทีหลังก็มี วิบากมันก็ส่งผลอีกอย่างหนึ่ง อาตมาถึงตอกย้ำว่าก่อนให้ก็ให้ทำความเข้าใจ ในระหว่างให้ก็ให้ทำความเต็มใจ เมื่อให้แล้วให้รักษาความพอใจ ระหว่างให้เนี่ยสำคัญ ให้เราเต็มใจที่จะให้น้อมถวายด้วยความเคารพ น้อมถวายด้วยความศรัทธาคือความเชื่อ น้อมถวายด้วยปัญญาก็คือความเข้าใจ ผลของการให้ทานก็มีอย่างหนึ่ง วิบากของการเสียดายในทานก็เป็นอย่างหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่สงสัยมาก มีท่านเศรษฐีคนหนึ่งรวยมากที่สุดในแผ่นดิน รวยมากที่สุดในแคว้น รวยมากที่สุดในเมือง แต่พอตายไปแล้ว ไม่มีทายาทมาสืบทอด ต้องใช้กองทัพ โยมฟังไม่ผิดนะ ใช้กองทัพขนทรัพย์สมบัติของท่านเศรษฐีถึง7 วัน กว่าจะขนหมด ใช้เวลาถึง7 วัน พระเจ้าปเสนทิโกศลไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใดเนาะ ท่านเศรษฐีถึงร่ำรวยขนาดนี้ แล้วก็เหตุใดเนาะ ท่านเศรษฐีไม่มีความพอใจในทรัพย์ของตนเอง ไม่มีความยินดีในการใช้ทรัพย์ เหตุใดท่านเศรษฐีถึงไม่มีทายาท ทรัพย์มากมายมหาศาลใช้กองทัพขนตั้ง7 วัน พุทธเจ้าตรัสว่าในสมัย อดีตกาลนานมาแล้ว มีพระปัจเจกพุทธเจ้าออกบิณฑบาต ท่านเศรษฐีในสมัยนั้นนี่เห็นอากัปกิริยาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่รู้คุณธรรม แต่เห็นการเดิน การนุ่งการห่มการก้าวการย่างการเหยียบการพูด การไปการมาเนี่ยท่านเศรษฐีศรัทธามาก ก็เลยสั่งให้ภรรยา เตรียมอาหารใส่บาตร ตอนที่สั่งนี่ศรัทธามาก ผู้ที่เป็นภรรยานี่ดีใจมาก ท่านเศรษฐีเป็นคนตระหนี่ ไม่เคยมีโอกาสได้น้อมถวายทานเลย วันนี้เป็นโอกาสของเราทำอาหารสุดฝีมือเลย ทำเต็มที่เลย เป็นบุญของเราที่ท่านเศรษฐีอนุญาตให้เราได้ถวายทาน ในระหว่างที่ภรรยาทำอาหารกลิ่นอาหารก็โชยมาแตะจมูกท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีเกิดความเสียดาย อาหารปาณีตขนาดนี้ถ้าเรากินเองคงจะดีเนาะ ถ้าเราไม่ได้กินเองให้บริวารเรากินก็คงจะดีกว่าไปให้ทาน ในระหว่างที่คิดเสียดาย เห็นปริมาณของอาหารที่มาถวายเต็มบาตร ยิ่งเสียดายหนักไปอีก คิดแล้วคิดอีก เห็นไหมมีความทุกข์ในบุญ ผลสุดท้ายจิตเตสังกิเลเถทุกขติปฏิกังขา จิตมันเศร้าหมองก่อนตาย นึกได้ว่าเคยน้อมถวายทาน แด่พระสงฆ์ ที่มีอากัปกิริยาที่เรียบร้อย ท่านเศรษฐีไม่รู้ถึงคุณธรรมนะ ว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ไม่รู้ รู้แต่ว่าได้น้อมถวายทานแด่พระสงฆ์ที่มีคุณธรรม จากการเห็นกิริยาท่าทางการเดินการนุ่งการห่ม ในระหว่างที่คิดอย่างนั้น นึกขึ้นมาว่าเสียดาย ทาน ก็ตายลงไป เกิดมาวิบากของการน้อมถวายทานเนี่ยร่ำรวยมาก แต่วิบากของการเสียดายทาน สำคัญ ไม่มีจิตที่ ประสงค์ที่จะใช้ของดี กินดี นุ่งห่มดี ยิ่งรวยก็ยิ่งตนี เพราะฉะนั้นเมื่อตายไปไม่มีทายาทสืบสกุล ต้องใช้กองทัพ ขนทรัพย์สมบัติท่านเศรษฐีถึง7 วัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำความเข้าใจในเรื่องของทานแล้ว ในระหว่างที่เราน้อมถวายทาน ให้เราตั้งใจด้วย แล้วก็เต็มใจด้วย เมื่อน้อมถวายไปแล้วให้รักษาความพอใจไว้ เอาความพอใจนี่แหละหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเรา ถ้ามันทุกข์มันยากให้นึกถึงบุญ บุญที่เราเคยทำเคยสร้าง โดยเฉพาะบุญที่น้อมถวายแด่สงฆ์หมู่ใหญ่ คณะสงฆ์ทั้งตำบลอีเซ เอาบุญกุศลคุณงามความดีหล่อเลี้ยงใจ แล้วความทุกข์มันก็จะลดลง ท่านบอกว่าคนพาล ไม่ให้ทานเพราะกลัวจน แต่บัณฑิตชนกลัวยากจนจึงขวนขวายที่จะให้ทาน คนพาลแปลว่าคนไม่รู้ ไม่รู้ว่าบาปมีบุญมีโลกนี้มีโลกหน้ามี ไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควร กลัวจน จึงไม่กล้าที่จะให้ทาน แต่บัณฑิตชนคือผู้ที่รู้แล้ว เข้าใจแล้ว โลกนี้เราเกิดมาทุกข์มายากมาลำบาก เพราะเราไม่ค่อยได้ให้ทาน เพราะเราไม่เคยได้ให้ทาน เพราะเราไม่ได้ขวนขวายในการน้อมถวายทาน ปีนี้เป็นโอกาสของเรา ได้น้อมถวายทานตั้งใจเอา ผลของทานไม่ได้อยู่จำนวนของทรัพย์ ผลของทานไม่ได้อยู่ที่จำนวนของทรัพย์ที่เราน้อมถวาย วิบากของทานขึ้นอยู่กับความเข้าใจ ความตั้งใจและก็ความพอใจของเรา เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว บัณฑิตชนกลัวยากจนเรารู้แล้ว เรากลัวว่าจะต้องเวียนเกิดเวียนตายในโลกหน้า จะต้องเกิดมาทุกข์มาอดมาอยากมายากมาลำบากอีก จึงขวนขวายที่จะน้อมถวายทาน ให้ระวังใจอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอาตมาพูดบ่อยว่า ในสมัยพุทธกาล ในยุคของพระเจ้าปเสนทิโกศลอีก มีพระนางสุมนา เป็นอาของพระเจ้าปเสนทิโกศล มีความสงสัยมากว่า คนเรานี่มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน แต่คนหนึ่งนี่ชอบให้ทาน ชอบช่วยเหลือเกื้อกูล อุปถัมภ์พุทธศาสนา กับอีกคนหนึ่งไม่ชอบให้ทาน ไม่ชอบช่วยเหลือ ไม่อุปถัมภ์พุทธศาสนา เมื่อตายไปแล้วจะมีวิบากที่แตกต่างกันไหม มีศรัทธาคือความเชื่อ มีศีลคือมีความเป็นปกติ มีปัญญาคือมีความเข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ประพฤติปฏิบัติมาด้วยกัน ฟังเทศน์กันเดียวกันครูบาอาจารย์องค์แสดงธรรมองค์เดียวกัน สมาทานศีลพร้อมกัน มีความศรัทธาในพุทธศาสนาเท่าเทียมกัน แต่ว่าคนหนึ่งให้ทานคนหนึ่งไม่ให้ทาน วิบากแตกต่างกัน กดข่มด้วยฐานะทั้ง5ประการ เมื่อบุคคลทั้งสองตายไป ไปเกิดในโลกสวรรค์ แตกต่างกันฐานะ5ประการก็คืออายุวรรณะสุขยศอธิปไตยที่เป็นทิพย์ ที่ละเอียดกว่า คนที่เคยให้ทานเมื่อตายไปแล้ว เป็นเทวดาที่มีอายุ วรรณะ มีความสุขมียศมีอธิปไตย มีความยิ่งใหญ่ในตนเองที่ปาณีตกว่า เทวดาที่ไม่เคยได้ให้ทาน นางก็เลยสงสัยไปอีกว่า ถ้าเทวดาทั้งสองตายจากความเป็นเทวดามาเกิดเป็นคน วิบากจะแตกต่างกันอีกไหม พุทธเจ้าตรัสว่า จะแตกต่างกันโดยฐานะ5ประการ คืออายุวรรณะสุขยศอธิปไตย ลองสังเกตไหม ทำไมคุณตามีอายุยืน ทำไมคนนู้นผิวพรรณดี ทำไมคนนี้มีความสุขกับบุคคลรอบข้าง ทำไมคนนี้มียศมีตำแหน่ง ทำไมคนนั้นมีความเป็นใหญ่ในตนเอง แตกต่างกันโดยกรรม อีกคนหนึ่งมีอายุวรรณะสุขยศอธิปไตย ที่ต่ำต้อยกว่า ที่ทรามกว่า ทีนี้นางก็เลยสงสัยไปว่าถ้าบุคคลทั้งสองมาบวช มันก็น่าคิดเนาะ กรรมตัวนั้นก็ยังจะตามมาวิบากตัวนั้นก็ส่งผลอีก ให้ดูภิกษุที่มี อาหารบิณฑบาต จีวรเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ที่เป็นลาภสักการะ ที่ปาณีต อาหารบิณฑบาตไม่ขัดเคือง ที่อยู่อาศัยไม่คับแคบ เจ็บป่วยไข้มีคนดูแล จีวรเครื่องนุ่งห่มที่ปาณีต นอกจากนั้นหมู่บริวารหมู่คนรอบข้าง จะนำมาซึ่งความพอใจเป็นอันมาก จะสร้างความไม่พอใจอย่างน้อย เห็นไหม วิบากของกรรมตามมาขนาดว่าบวชเป็นพระ ทีนี้นางก็สงสัยว่าถ้าภิกษุทั้งสองบรรลุธรรม บรรลุอรหัตผล จะมีความแตกต่าง พุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่กล่าวความแตกต่างระหว่างพระอรหันต์กับพระอรหันต์ เพราะเป็นบุคคลที่หลุดพ้นแล้ว พอนางได้ฟังอย่างนั้นความปิติมันท่วมท้นหัวใจ เปล่งอุทานขึ้นมาว่า เพราะเหตุนี้ เราควรที่จะให้ทาน เราควรที่จะทำบุญ เพราะบุญมีอุปการะมาก ต่อมนุษย์ ต่อเทวดา และบรรพชิต พอนางกล่าวอย่างนี้มันเกิดความปิติท่วมท้น มีความเข้าใจในบุญ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสในการสร้างบุญของเราท่านทั้งหลาย ทำความเข้าใจแล้ว ในระหว่างให้เราเต็มใจ แล้วก็ตั้งใจ เมื่อเสร็จกิจการงานบุญแล้วรักษาความพอใจไว้ รักษาสภาวะความสุขที่เกิดจากการให้ รักษาสภาวะนี้ แล้วก็สร้างอุปนิสัยให้คุ้นชิน วันนี้เราจะให้อะไรดีหนอ ไม่จำเป็นจะต้องให้สิ่งที่มีค่าก็ได้ ให้อภัยกันเนี่ย ให้ความโกรธ ให้ปัญญา ให้คำแนะนำ ให้สิ่งที่มันเกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นถามมาที่ตัวเราว่า เราท่านทั้งหลายได้สร้างอุปนิสัยของการให้เพียงพอหรือยัง ตื่นเช้าขึ้นมาเราคิดจะให้หรือคิดจะเอา มันตรงกันข้าม ทางโลกเนี่ยวันนี้เราจะเอาอะไร วันนี้เราจะได้อะไร วันนี้เราจะมีอะไรวันนี้เราจะเป็นอะไร สิ่งที่เราได้มามีมาเป็นมานั่นแหละเป็นบ่วง นั่นแหละเป็นทุกข์นั่นแหละเป็นของหนัก แต่ถ้าเราคิดใหม่ เช้านี้ เราจะให้อะไรดี วันนี้ เราจะคืนอะไรให้กับชุมชนกับสังคม เราจะช่วยเหลืออะไรกับผู้ที่ยากไร้ เราจะยังประโยชน์อะไรให้เกิดประโยชน์กับแผ่นดิน กับพระศาสนา เพราะฉะนั้นในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา ท่านให้แบ่งทรัพย์ออกเป็นสี่ส่วน 1. ใช้หนี้เก่า 2. ใช้หนี้ใหม่ 3. ฝังดินไว้ 4. ทิ้งลงเหว เรียงลำดับตามนี้ ตื่นขึ้นมาเนี่ยใช้หนี้เก่าก่อน พ่อแม่เราได้กินหรือยัง ปู่ตายายยายเราได้กินหรือยัง พี่น้องรอบข้างได้กินหรือยัง เราได้ให้อะไรท่านหรือยัง ใช้หนี้เก่าซะก่อน เกิดมาเป็นผู้เป็นคนติดหนี้พ่อแม่ไม่รู้เท่าไหร่ ตื่นมาคิดจะตอบแทนก่อนเดี๋ยวความเจริญงอกงามจะตามมาเอง สองใช้หนี้ใหม่ สามีก็ดีภรรยาก็ดีบุตรธิดาก็ดี แม้แต่ข้าทาสบริวารเป็นหนี้ใหม่ หนี้ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นจัดการกับหนี้ใหม่ สามฝังดินไว้ ก็คือการที่เราทำบุญ สะสมสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์ที่เป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ที่ไม่เป็นไปเพื่อไฟเพื่อน้ำเพื่อพระราชาเพื่อโจร เพื่อทายาทอันไม่เป็นที่รัก สุดท้ายค่อยทิ้งลงเหว เรียงลำดับอย่างนี้ ทิ้งลงเหวก็คือทิ้งใส่ปากใส่ท้องของตนเอง ถ้าเราได้ใช้หนี้พ่อแม่แล้ว ได้ดูแลลูกหลานแล้ว ได้ฝังทรัพย์ไว้ ในจิตในใจแล้ว เราค่อยใส่ข้าวใส่น้ำลงไปในปากในท้องของเรา เป็นการจัดการทรัพย์อย่างถูกต้อง ตามความสุขของผู้ครองเรือน ความสุขของผู้ครองเรือนคือการมีทรัพย์ การสะสมทรัพย์ สองการใช้จ่ายทรัพย์ มีความสุขจากการหา มีความสุขจากการให้ เมื่อมีความสุขจากการหามีความสุขจากการให้แล้ว ทำยังไงจะให้มันเกิดประโยชน์ ทำการงานที่มันไม่เป็นโทษ เพราะฉะนั้นเรามีความสุขจากการหาแล้ว เราสาะแสวงหาสิ่งที่จะเกิดประโยชน์จากการให้ มันเป็นความสุขเป็นความสุขที่ละเอียด โดยเฉพาะวันนี้โรงทาน จะมีความสุขมาก ตั้งอกตั้งใจเตรียมใจ เตรียมสิ่งที่จะมาดูแลพี่น้อง ที่มาร่วมในบุญมหาสังฆทานณวัดบ้านแก่นของเรา เพราะฉะนั้นสุดท้ายเรื่องของอานิสงส์โยมไม่ต้องคิดเลย มันเป็นวิบากไม่อยากได้มันก็ได้ วิบากไม่อยากได้มันก็ได้มันเป็นผลของการกระทำ หนึ่งชื่อเสียงของผู้ให้ทานย่อมขจรไปทั่ว สองผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักของชนเป็นอันมาก สามสัพพุรุษย่อมคบหาผู้ให้ทาน สี่ผู้ให้ทานย่อมไม่เหินห่างจากธรรม สุดท้าย เมื่อผู้ให้ทานใจตายไปจิตย่อมสู่สุคติโลกสวรรค์ พุทธเจ้า สรุปให้ฟังอีก จากอานิสงส์ทั้ง 5 ประการ ผู้ให้ทานชื่อว่าได้ดำเนินตามธรรมของสัพพุรุษ สัพพุรุษผู้สงบสำรวมอินทรีย์ประกอบด้วยพรหมจรรย์ ย่อมคบหาผู้ให้ทานทุกเมื่อ สัพพุรุษย่อมแสดงธรรมเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์แก่ผู้ให้ทาน เมื่อผู้ให้ทานทราบชัดแล้ว ย่อมเป็นผู้หาอาสวะมิได้ ปรินิพพานในโลกนี้ โยมดูเอาเถิดอานิสงส์ของการให้ทาน เพราะฉะนั้นวันนี้ใช้เวลาพอสมควรก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้นำท้องถิ่นท่านผู้นำท้องที่ทุกคน ตลอดทั้งพี่น้องพุทธบริษัทพี่น้องร่วมชุมชนเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายที่เราได้มาร่วมกัน บำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีในบุญมหาสังฆทานณวัดบ้านแก่นของเรา ก็ขอพลังแห่งบุญที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจ เกิดขึ้นจากความตั้งใจและเกิดขึ้นจากความพอใจของเราท่านทั้งหลาย จงร้อมรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นเพราะปัจจัยเป็นอุปนิสัย สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุขภาพใจที่สงบร่มเย็น มีความเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งทางโลกและทางธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ